ท่านแม่ ดูสิ
เออ <laughs> อีอันเก่งจังเลย อีอัน ฝนจะตกแล้ว เข้าบ้านเถอะ
ขอรับท่านแม่
ออกมาได้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
ฝีมือไม่เลว มีความก้าวหน้า
ข้าน้อยผู้บัญชาการสามทัพนานกงฉิงคารวะท่านจอมทัพคารวะท่านจอมทัพ
ลุกขึ้นเถอะ ศึกที่ฝั่งเหนือเป็นยังไงบ้าง
เรียนท่านจอมทัพ โยสุเหวยสามีท่านนำทัพไปเขตทะเลทรายเหนือใช้แค่หกวันโจมตีไปได้สิบหกป้อม
ดีมาก นานกงฉิงฟังคำสั่ง
ขอรับท่านจอมทัพ
ประกาศคำสั่งไปโยโสเหวยสร้างผลงานโดดเด่นแต่งตั้งเป็นแม่ทัพเมี่ยเป่ยพร้อมทหารสามแสนนายชุดเกราะทองคำ จวนแม่ทัพหนึ่งหลังพรุ่งนี้ เมื่อเขานำชัยกลับมาให้เจ้าจัดงานฉลองแต่งตั้งยศให้เขา
ข้าน้อยทราบแล้ว
หงคำรามฟ้า หงคำรามฟ้าร่วมรบกับข้ามาเจ็ดปี กำจัดศัตรูมานับล้านทั้งยังเป็นสมบัติของชาติที่มีสภาพสมบูรณ์ ถึงตอนนั้น หอกนี้จะมอบให้เขาด้วย
ท่านจอมทัพความดีความชอบของสามีท่านล้วนได้ท่านคอยสนับสนุนตอนนี้ท่าน จะมอบหอกหงคำรามฟ้าให้เขาด้วยเหรอ
ในอดีตสามีข้ายากจนข้นแค้น ข้ากลัวว่าฐานะจอมทัพของข้าจะกดดันเขาก็เลยอยู่เคียงข้างเขา ในฐานะคนธรรมดาตอนนี้ เขามียศประดับตัวข้าก็ไม่ต้องปิดบังในงานฉลอง ข้าจะประกาศฐานะของข้าถึงตอนนั้นข้าจะแต่งตั้งเขาด้วยตัวข้าเอง
เราขอต้อนรับท่านจอมทัพกลับมา
ขอต้อนรับท่านจอมทัพ
จริงสิ เรื่องครอบครัวของข้า มีข่าวบ้างไหม?
ท่านจอมทัพ ข้าน้อยไร้ความสามารถ ใช้แค่จี้หยกของท่าน ตามหาท่านแม่กับน้องชายท่านไม่ได้
กลับไปเถอะ
ขอรับ
ดูสิดูสิแม่ทัพโหยหล่อเหลาจริงๆคนในรถม้าต้องเป็นฟูหยินแน่เลย
หล่อจังเลย
โอ้โหดูน่าสง่างามมาก
เห็นไหมคะ
เชิญจ้าเชิญจ้า ได้เข้ามาได้เข้ามาเชิญจ้า
วิมีจับมือด้วย
เอ๊ะเป็นนางได้ยังไงผู้หญิงโหยล่ะ
เอ๊ะทำไมอ่ะ เอ๊ะทำไมเป็นนางอ่ะ
<laughs> มาแล้ว <laughs>
ท่านแม่
โอ้ย ลูกแม่สมกับเป็นแม่ทัพใหญ่องอาจจริงๆ ท่านนี้คือคุณหนูสู่สินะ ดูสูงส่งเหนือใครจริงๆ
เสี่ยวหลันคารวะท่านป้า
ดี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 เข้าไปข้างในกันเถอะ ในที่สุดก็จะได้เฉดหัวนางผู้หญิงซอมซ่อนั่นออกไปสักที <laughs>
ปลามาแล้วจ้า
ท่านแม่ดูสินี่คือของขวัญที่ข้าเตรียมไว้ให้ท่านพ่อละ
อีอันทำไมถึงเก่งแบบนี้มีดาบนี่พ่อเจ้าจะปราบศัตรูได้อย่างห้าวหาญเลยสินะเฮ้ย
ท่านพ่อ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 
สวยมาแล้วเหรอ คนผู้นี้คือ
ท่านนี้คือบุตรีของวานิชหลวงที่ลูกข้ามีวันนี้ก็เพราะได้คุณหนูสู่คอยช่วย
อ๋อ แขกของสวยสินะ เอองั้นนั่งกันก่อนข้าอุ่นเหล้าฉลองไว้แล้วจะรีบเอามา
สัวเหวย นี่มันที่อะไรกัน นี่คือเมียที่ทำได้แค่อาหารกับซักผ้าสินะ เนื้อตัวถึงมีแต่กลิ่นเหม็นเปรี้ยว
อย่ามาว่าแม่ข้านะ
นี่ <laughs> อ่ะมา
อ๋อ
เหล้ามาแล้ว สวย ข้าจะบอกให้เหล้านี้น่ะฝังไว้ตั้งแต่ก่อนที่เจ้าจะไปรบตอนนี้เจ้านำชัยกลับมา ถือว่าเป็นเหล้าฉลอง เออ
เออ
เออลองชิมดูสิ
เจ้ารำคาญ จอมทัพห้ามทหารดื่มเหล้า อย่าทำร้ายข้าได้ไง
ข้าไม่ได้ตั้งใจ
คิดว่าลูกข้าจะกินขยะอะไรก็ได้เหรอ
เอาละ ที่ข้ากลับมาครั้งนี้เพื่อบอกเจ้าว่าพรุ่งนี้ท่านจอมทัพจะฉลองให้ข้าเจ้าพาอีอันไปด้วย ถึงตอนนั้นข้ามีเรื่องจะประกาศ
เออได้ข้ากับอีอันไม่มีชุดที่เหมาะๆเลยเออ
ฮะ
ไม่เป็นไรใส่อะไรก็ได้ข้ามีธุระพรุ่งนี้เจอที่งานเลี้ยง
ฮะท่านพ่อ
เออเออนี่นี่เฮ้ย
ข้าไม่ได้มองคนผิดไปจริงๆเมื่อประสบความสำเร็จก็ไม่ได้รังเกียจเมียที่มีสภาพเช่นข้า
เสี่ยวหลัน
เจ้าบอกว่าวันนี้จะหย่ากับนางแล้วทำไมถึงไม่หย่าหรือว่าเจ้า ยังรักนางอยู่
นี่จะเป็นไปได้ยังไง เจ้าเสียเงินไปไม่น้อยเพื่อให้ได้ข้อมูลลับให้ข้าได้รับชัยแถมเชิญท่านจอมทัพมา แต่งตั้งยศให้ข้าทั้งหมดที่ว่ามาสาวบ้านนอกอย่างนางจะเทียบกับเจ้าได้ยังไง
แล้วยังจะพานางไปพบท่านจอมทัพ
<laughs> อย่านางเลยก็ไม่สนุกนะสิ ในงานฉลองวันพรุ่งนี้ ข้าจะหย่ากับนางต่อหน้าบรรดาขุนนางทุกคนในเมืองหลวงให้นางอับอายขายขี้หน้าแบบนั้น จะได้แสดงความรัก ที่ข้ามีต่อเจ้าได้
อย่างนี้นี่เอง เจ้านิสัยไม่ดีเลย
ไปกันเถอะอีอันพวกเราต้องไปงานเลี้ยงฉลองพ่อเจ้าแล้ว
ขอรับ
ฮะ
ขนมไม่หนู
ชุดนี้มาทำไม คะตอนนี้เท่าไหร่
เข้ามาเรียกเข้ามาจ้าเรียกเข้ามาเออจ้า
หยุดนะ
ช่วยด้วย
หยุดนะหยุดนั่นจับนางไว้
เป่าเอ๋อ เป่าเอ๋อ เป่าเอ๋อเป่าเอ๋อ เป่าเอ๋อ ตามหาหญิงที่พกจี้หยกผูกกระดิ่งเมื่อครู่
พะยะค่ะ
เข้าวัง ข้าจะเข้าเฝ้าไทเฮา
เชิญเลยเชิญเลยเอ้าแต่เขาหลี
เอาสวัสดีสวัสดี
ไม่ได้พบกันนานหน้าตาสดใสเชียว
ยินดีด้วยแม่ทัพโย
ยินดีด้วยแม่ทัพโย
ยินดีด้วยท่านจอมทัพมอบหอกหงให้อนาคตของท่านช่างยาวไกลนัก
นั่นสินั่นสิ
ใช่แล้วล่ะได้ถือครองหอกหงคำรามฟ้าก็เหมือนกับผู้สืบทอดของจอมทัพไม่ช้าแม่ทัพโยคงได้เป็นจอมทัพ
ท่านจอมทัพเมตตาต่างหาก
ทุกท่าน ข้าได้รับคำสั่งจากผบ.หนานกงให้นำทหารมาดูแลความปลอดภัยของงานนี้ขอให้ทุกท่าน ให้ความร่วมมือด้วย
อ๋อได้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 
ได้เลย
แต่เท้าโหย ท่านกับน้องสาวข้ามีใจให้กัน สักวันพวกเราจะได้เป็นครอบครัวเดียวกันเมื่อท่านได้เป็นใหญ่ก็อย่าลืมช่วยเหลือพี่ชายนางด้วยล่ะ
วางใจเถอะตระกูลซูเหมือนเป็นครอบครัวของข้า
ดีมากน้องเขย
ท่านพ่อ ท่านแม่ท่านพ่อ
โซเวย
ท่านแม่ท่านพ่อ
โซเวย จะบอกว่ามีเรื่องสำคัญจะประกาศไม่ใช่เหรอข้า
เรื่องที่ข้าจะประกาศสำคัญมากรอดูอยู่ด้านล่างก็พอแล้ว ทุกท่านก่อนที่ท่าน ผู้บัญชาการหนานกงกับท่านจอมทัพจะมาถึง ข้ามีเรื่องจะประกาศสองเรื่อง เรื่องแรก ข้าอยากขอบคุณคนผู้หนึ่งต่อหน้าพวกท่าน ขอบคุณที่เป็นคนสำคัญในชีวิตข้า นางคอยช่วยเหลือข้า หากไม่มีนางวันนี้ก็ไม่มีข้า
แม่ทัพโหยวคงจะหมายถึงภรรยาของเขาสินะผู้หญินโหยวให้กำเนิดบุตรชายให้แม่ทัพโหยวคอยทำงานบ้าน ถึงขนาดยกสินเดิมของตัวนางเอง ให้แม่ทัพโหยวไปใช้ทำศึก <laughs>
ไม่ใช่แค่นี้ว่ากันว่าพวกเงินทองที่แม่ทัพโหยจำเป็นต้องใช้ภายในกองทัพก็ล้วนได้มาเพราะฮูหยินโหยคอยช่วยเหลือทั้งนั้นได้ภรรยาดีเช่นนี้ก็ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว
เออนั่นสิ
ท่านแม่ท่านพ่อจะเอ่ยชื่อท่านแล้วขอรับ
อีอัน
ฮะ
ในยามที่ข้าไม่มีอะไรเลย มีเพียงนางที่คอยเคียงข้างข้า บัดนี้ ข้าได้ขึ้นมาจุดสูงสุดก็มีนางที่หนุนหลัง ช่วยเหลืออย่างลับๆถ้าหากไม่มีนางในวันนี้ข้าคงจะไม่ได้เป็นแม่ทัพเมี่ยเปย และไม่มีงานฉลองที่ยิ่งใหญ่ นาง คือผู้นำทางชีวิตข้า คือผู้ที่ข้าโยสัวเหวยรักที่สุดในชีวิต
สัวเหวยก็จริงๆเลยมาบอกรักอะไร ต่อหน้าคนตั้งมากมาย
ต่อไป ขอให้ข้าได้แนะนำคนในดวงใจให้ทุกท่านรู้จัก และนางจะเป็นหูหยินของแม่ทัพเมี่ยเปย นางก็คือ บุตรีวานิชหลวงแคว้นต้าเซี่ย ซูเซียวหลัน
นี่มัน อะไรกันเนี่ย
ท่านแม่ท่านพ่อคงพูดผิดละมั้ง
ที่สัวเหวยมีวันนี้ได้ก็เพราะความสามารถของเขาข้าก็แค่คอยช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆ
อีกเจ็ดวันข้าจะแต่งงานกับเสี่ยวหลันที่จวนแม่ทัพที่ท่านจอมทัพมอบให้ น้องหญิงหากวันหน้าข้ามีบรรดาศักดิ์ ข้าจะจัดงานแต่งที่ยิ่งใหญ่ให้กับเจ้าแน่นอนขบวนสินสอดหลายลี้ชุดแต่งงานชั้นสูง เกี้ยวแปดคนหามให้ผู้คนทั่วล่าได้รับรู้ว่าเจ้า มู่กุ้ยอิงเป็นภรรยาของโหยสัวเหวย เรื่องที่โหยสัวเหวยเป็นสุขที่สุดในชีวิตคือพบเจ้าข้าได้จัดเตรียมขบวนสินสอดหลายลี้ชุดแต่งงานชั้นสูงเกี้ยวแปดคนหามให้ผู้คนทั่วล่าได้รับรู้ว่าเจ้าซูเสี่ยวหลันเป็นภรรยาของโหยสัวเหวย ถึงตอนนั้นขอเชิญทุกท่านมาดื่มเหล้ามงคล
เฮ้ย เออชายดีหญิงงามนี่ก็คือคู่กิ่งทองใบหยก
ไม่ใช่สิ
ใช่แล้ว
โจเหวยเจ้าเข้าใจผิดแล้วข้าต่างหากที่
ลูกชายข้าฉลาดแถมเก่งกาจรบจะเข้าใจผิดได้ยังไง มู่กุ้ยอิงเจ้ามันก็แค่หญิงอุ่นเตียงต่ำต้อยคงไม่ได้อยากจะเป็นฮูหยินของแม่ทัพหรอกนะ
ข้าไม่อยากได้ยินท่านพูด ข้าอยากได้ยินจากปากโจเหวย ว่ามันหมายความว่าไง
ได้ งั้นข้าจะบอกเจ้าเอง เรื่องต่อไปที่ข้าจะประกาศ ก็คือเรื่องยา ข้าโยสัวเหวย เป็นจองหวนฝ่ายบูออกรบมาหลายครั้งผลงานมากมายบัดนี้ได้รับความสนใจจากจอมทัพหญิงจนได้หอกหงคำรามฟ้าและจะได้เป็นแม่ทัพส่วนเจ้า ก็เป็นแค่หญิงแก่ไร้ประโยชน์จะคู่ควรกับตำแหน่งผู้หญิงแม่ทัพเหรอ
ข้าไม่คู่ควรเหรอ โยโซเหวย อย่าลืมซะล่ะเจ็ดปีก่อนเพราะมีสินเดิมของข้าเจ้าถึงไปทำศึกฝั่งเหนือได้ หลายปีมานี้ เพราะมีข้าคอยเลี้ยงลูกดูแลผู้เฒ่าเจ้าถึงสามารถทำคุณงามความดีประสบความสำเร็จได้ และเจ้าเคยบอกว่า หากเจ้ามีบรรดาศักดิ์ จะส่งเกี้ยวแปดคนหามมารับข้าเข้าเรือนอีกครั้งนี่เจ้าลืมไปแล้วหรือไง
ขอได้แล้ว ซักผ้าทำอาหารเลี้ยงลูก นี่คือสิ่งที่ข้าต้องการเหรอพวกผู้หญิงข้างทางก็ทำได้ มันน่าเอามาพูดนักเหรอ มู่กุ้ยอิงเจ้านี่ต่ำต้อยจริงๆคนที่ข้าต้องการคือคนที่ช่วยให้ข้าก้าวหน้าไม่เหมือนผู้หญิงเช่นเจ้าที่นอนอยู่เฉยๆนอกจากให้กำเนิดลูกก็ไม่ทำอะไรเลย
เจ้าว่าไงนะ
ใช่แล้วข้าสละเงินมหาศาลเพื่อแลกกับข้อมูลลับทางทหารแถมช่วยให้เขาได้รับความสนใจจากท่านจอมทัพหญิงมีเพียงข้า ที่เหมาะกับตำแหน่งฮูหยินของท่านแม่ทัพ
เจ้ามันก็เป็นแค่ ลูกสาวของพ่อข้าไม่แม้แต่จะเคยพบหน้าจอมทัพด้วยซ้ำจะดึงความชอบเข้าตัวข้อมูลศัตรูพวกนั้นข้าเป็นคนให้เองทั้งงานเลี้ยงฉลองนี่ทั้งจองหวนฝ่ายบู๊รวมถึงหอกหงคำรามนั่นก็เป็นเพราะข้า
อานักเจ้าคิดว่าตัวเองเป็นใคร ถึงกล้ามาแย่งความชอบจากข้า
ข้าเป็นใครเหรอแค่ข้าพูดประโยคเดียวก็ทำให้ตระกูลซูของเจ้าล่มสลายได้
มู่กุยอิง เจ้ามันโง่เง่าและยังถือดี
พอได้แล้วมู่กุ้ยอิงเจ้าเสียใจจนบ้าไม่พอยังหยามเกียรติผู้หญิงของข้าเชื่อไหมแค่ข้าพูดเจ้าก็จะอยู่ในแคว้นต้าเซี่ยไม่ได้คุกเข่า ขอโทษเสี่ยวหลันซะ ไม่ยอมใช่ไหมดูเหมือนว่าก่อนที่จะหย่ากับเจ้าข้าคงต้องสั่งสอนให้เจ้าสำนึกให้เจ้าได้รู้ว่าอะไรคือคุณธรรมคือความต่างของฐานะ
ท่านพ่ออย่าทำร้ายท่านแม่นะ
นางเป็นแค่หญิงต่ำต้อยนี่ต่างหากแม่ของเจ้าเร็วสิเรียกนางว่าแม่
ผู้หญิงชั่วรังแกแม่ของข้าข้าจะตีเจ้าให้ตาย
นี่โยอีอัน อยากดีมากสินะ
อีอัน จะไม่เป็นไรนะ เจียวสัวเหวย เพื่อตำแหน่งที่สูงขึ้นแม้แต่เลือดเนื้อเชื้อไขตัวเองเจ้าก็ทำร้ายได้ลงคอ ขนาดเสือยังไม่กินลูกของตัวเองเจ้ามันยิ่งกว่าเดรัจฉานสิ
สิ่งที่หญิงอย่างเจ้าคลอดออกมาถึงแม้จะมีเลือดของตระกูลโยก็เป็นได้แค่คนชั้นต่ำ มีเพียงลูกของข้ากับเสี่ยวหลันถึงจะได้สืบทอดตระกูลโยได้
ได้ เจ้าเป็นคนเลือกเองนะ นับแต่วันนี้ไป เจ้ากับข้าตัดขาด จาก กัน สั่งการออกไปยกเลิกสมญาจองหวนของโหยโสเวยริบคืนทุกอย่างของเขา
คำสั่งด่วนทหาร เรียกรวมกองกำลังเฟิ่งหมิงไปที่หอเฟิ่งหมิง
ครับ
ไป ไป
มู่กุ้ยอิงไม่อยากอยู่แล้วเหรอ คิดว่ามาก่อความวุ่นวายที่นี่ก็จะทำลายงานนี้ได้เหรอ
ไร้ยางอายสิ้นดีพอทนไม่ได้ที่ลูกข้าขอหย่าก็เสียสติจนเป็นบ้า
ข้าก็ว่างั้น นางก็เป็นแค่หญิงบ้านนอกคอกนาที่วันๆเอาแต่คิดถึงผู้ชายแต่พอถูกขอหย่าต่อหน้าผู้คนมากมายเกิดรับไม่ได้จนเสียสติก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร
ระดับลากหญ้าอย่างเจ้ายังกล้าแย่งผู้ชายของน้องข้าสนานกงใกล้จะมาแล้ว ถ้าเจ้าอยากจะตายก็พูดมาตรงๆเลย
นานกงฉิง หากเขาไม่มาภายในครึ่งชั่วยามก็สมควรถูกปลด
บังอาจผู้หญิงอย่างเจ้า กล้ามาหยามเกียรติผู้บัญชาการหนานกง รอให้ผู้บัญชาการหนานกงมาถึง หัวเจ้าจะได้หลุดออกจากป่าแน่
งั้นเหรอเจ้าคงไม่กลัวว่าพอหนานกงฉิงมาถึงคนที่ตายก็คือเจ้าสินะ
อยากเจ้า คงอยากตายสินะ
นางผู้หญิงโง่เง่า ข้าก็อยากเห็นว่า เจ้าจะเอาอะไรคืนได้บ้าง
งั้นก็ช่วยเบิกตาของเจ้าดูให้ดีๆ
มู่กุ้ยอิงจะทำอะไร
หอกหงคำรามฟ้าเล่มนี้ข้าเคยวาดฝันมาหลายครั้ง ว่าวันที่เจ้าประสบความสำเร็จข้าจะมอบให้เจ้าแต่บัดนี้ เจ้าไม่คู่ควรกับมันแล้วดังนั้นสิ่งที่ข้าจะยึดคืนเป็นอย่างแรก คือหอกหงคำรามฟ้า
นางคนชั่วหยุดนะ หากเจ้ากล้าพังอนาคตลูกข้าข้าจะฉีกร่างเจ้า
โยโสเวย เจ้าบอกว่าอยากพบหน้าจอมทัพหญิงที่เจ้านับถือนักไม่ใช่เหรอ วันนี้จะให้เจ้าได้เห็นเต็มสองตา
หมายความว่าไงหรือว่าเจ้าคิดจะสวมรอยเป็นจอมทัพผู้ยิ่งใหญ่ท่านนั้น นี่โทษถึงตายเลยนะ
ท่านแม่
อีอัน
อย่าขยับ ถ้าขยับแล้วก็ ข้าจะฆ่ามันเดี๋ยวนี้แหละ
เจ้าจะทำอะไรปล่อยอีอันนะ
เจียวหลัน นี่เจ้
นางหญิงชั่วพูดคำโตไร้สำนึกคิดจะทำลายงานเลี้ยงฉลองของเจ้า ข้าย่อมต้องหาทางหยุดนางอยู่แล้วเดี๋ยวพานทำให้ท่านจอมทัพโกรธ จะเกิดเป็นหายนะใหญ่
ซูเสี่ยวหลัน หากเจ้ากล้าทำร้ายลูกข้าแม้แต่ปลายเล็บ ข้าจะล้างบางตระกูลซูของเจ้า
<laughs> โม่กุ้ยอิงจนถึงป่านนี้แล้วทำไมเจ้าถึงยังจะปากแข็งอยู่อีก อะแต่เจ้าพูดผิดไปเรื่องหนึ่ง ข้าไม่ได้จะทำร้ายเขา แต่จะฆ่าเขาต่างหาก
ฮะ นี่เจ้า
สัวเหวย ให้เจ้า ลงมือเองดีกว่า
ฮะ อะไรนะ
หืม
ข้า
สัวเหวย เจ้าต้องคิดดูให้ดีนะ นางผู้หญิงนี่ไม่เพียงแต่จะพูดล่วงเกินผู้บัญชาการหนานกงยังหยามเกียรติจอมทัพด้วยการจะชิงหอกนี่คือโทษประหารเก้าชั่วโคตรเลยนะ
นั่นสินะใช่ใช่ใช่
ตอนนี้แค่เจ้าตัดสัมพันธ์กับสองแม่ลูกนี่บางทีท่านจอมทัพอาจจะให้อภัยเจ้า เอ๊ะ
แม่ทัพโหยคุณหนูซูพูดได้ถูกต้องแล้วหากวันนี้ท่านแม่ทัพยอมที่จะตัดเนื้อร้ายเพื่อความยุติธรรมท่านจอมทัพจะต้องยิ่งชื่นชมท่านแน่นอน
โยโสเวย พวกนางกำลังล่อลวงเจ้า อีอันคือเลือดเนื้อเชื้อไขของเจ้าเองนะ
สัวเหวย ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกหลังจากเราแต่งงานกันแล้วข้าก็จะให้กำเนิดลูกชายกับเจ้าเอง
ลูกแม่คือคือคุณหนูสู่พูดถูกแล้วคนที่ไม่สำเนียกตัวเองต้องตัดจากชีวิตไปซะแถมเมื่อกี้แม่เห็นทหารเฟิ่งหมิงนายหนึ่งเพิ่งจะออกไปคงกำลังไปรายงานท่านจอมทัพหญิงแน่ลูกแม่ลูกต้องคว้าโอกาสสุดท้ายไว้ให้ดีนะ
ว่าไงนะ
หืม
มู่กุ้ยอิง เจ้าบังคับข้าเองนะ พวกเจ้าพูดถูก แค่ข้ายอมตัดเพื่อความยุติธรรม อำนาจของข้าก็จะเป็นของข้าอย่างแท้จริง
ท่านพ่อที่ข้าอีอันเองอย่าฆ่าข้าเลยนะท่านพ่อ
อีอัน อย่าโทษพ่อเลย หากจะโทษ ก็ต้องโทษเจ้า ที่เกิดมาอยู่ในท้องแม่เจ้า เมื่อเจ้าไปแล้วพ่อจะสร้างหลุมที่ดีที่สุดให้เจ้า จะให้บ่าวคอยไหว้ทุกวัน จะได้อยู่ในหลุม อย่างไร้กังวล
ท่านแม่ช่วยข้าด้วย
โยสัวไว้ ถ้าวันนี้พวกเจ้าทำอะไรลูกข้า ข้าจะทำให้พวกเจ้าตายโดยไร้ซึ่งที่ฝังศพ
<laughs> โม่กุ้ยอิง ถ้าเจ้าไม่อยากให้เขาตายแล้วก็ ข้าก็พอ จะมีวิธีนะ เจ้าก็คุกเข่าลงสิ คลานเข่าเข้ามาก้มหัวให้กับข้า แล้วยอมรับต่อหน้าทุกคนในที่นี้ว่าเจ้ามันก็เป็นแค่หญิงบ้านนอก ทำแบบนี้ข้าก็อาจจะ ยอมไว้ชีวิตเขา
ฝันไปเถอะ
ในเมื่อเป็นเช่นนี้ งั้นก็ตายตาย
อย่าแตะเขานะ ข้ายอมแล้ว ข้ายอมแล้ว
ท่านแม่ อย่านะ ท่านแม่อย่านะ
อยากจะเห็นนะว่าใครกล้าแตะต้องนายของข้า
โยโสไว้ อีอัน จะไม่เป็นไรนะ
สัวเหวย
ท่านแม่ ท่านพ่อไม่ต้องการอีอันแล้ว ท่านแม่อย่าเป็นเหมือนท่านพ่อนะ
แม่ขอโทษนะแม่ดูแลลูกไม่ดีเอง
มู่กุ้ยอิง เจ้า
มู่กุ้ยอิง เจ้ากล้าทำร้ายจอหงวนฝ่ายบู๊ต่อหน้าผบหนานกงเจ้าเตรียมตัวถูกทรมานจนตายได้เลย
คิดฆ่าสามีขัดต่อธรรมเนียมสมควรเอาตัวนางไปขังในเล้าหมู
ท่านหนานกงเมื่อครู่ท่านก็เห็นแล้วนางผู้หญิงคนนี้ทำให้ของศักดิ์สิทธิ์หอกหงคำรามฟ้าแปดเปื้อน
ดูหมิ่นหอกหงหยามเกียรติจอมทัพทั้งยังจะปองร้ายแม่ทัพเมี่ยเป่ยสมควรถูกประหารนะ
หอกเล่มนี้เป็นของที่ท่านจอมทัพมอบให้ลูกข้าต้องมาถูกนางผู้หญิงนี่ทำลายท่านหนานกงทวงความยุติธรรมให้เรานะ
เป็นงั้นเหรอ
ทำร้ายข้าเรื่องเล็กแต่นางนี่ล่วงเกินท่านกับจอมทัพไม่รักดีขอให้ท่านประหารนางด้วยเถอะ ฮะ ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว แต่ข้าวข้าน้อยสูเต๋อหยาที่แม่ทัพโหยวกล่าวไปเป็นความจริงทุกประการเป็นข้าน้อยที่บกพร่องปล่อยให้แมลงวันเล็ดลอดเข้ามาแต่เท้าโปรดให้อภัยด้วย
แมลงวันเหรอ
เออใช่แล้วนางผู้หญิงคนนี้พูดจาวางโตบอกหากท่านไม่มาในหนึ่งก้านธูปจะปลดท่านจากตำแหน่งนางนี่ช่างบังอาจยิ่งนัก
เออนั่นสิผู้หญิงที่โง่เง่าบอกปัญญาเช่นนี้ต้องประหารสถานเดียว
ใช่แล้ว แต่ว่าท่านหนานกงหากท่านไม่อยากมือแปดเปื้อนพวกเราที่อยู่ที่นี่ ทำแทนท่านได้
ใช่ใช่ใช่ ดี ดีจริงๆ
ชมเกินไปแล้วเอิมการปกป้องงานเลี้ยงคือหน้าที่ของข้า
หนานกงฉิง
นางสารเลวจะตายอยู่รอมร่อยังกล้าเรียกชื่อท่านอีก
บังอาจนักไอ้พวกไม่รักดี ใต้เท้าเดี๋ยวข้าน้อยจะช่วยตัดคอนางผู้หญิงคนนี้ให้ท่านเอง เพื่อชดใช้ความผิด
คนที่สมควรตายคือเจ้า
อย่ากล้าพูดวางโตอีก ตายซะ
โอ๊ย สูเต๋อหยางไอ้คนไม่มีตา